อี พี สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สี่สี่ทับสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม พนักงานอัยการ จังหวัดสตูล โจทก์ นางสาวปอปา โดยนางสาวหมอม้า ผู้แทนโดยชอบธรรมกับพวก ผู้ร้อง นายสอเสือ จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สามร้อยสิบเจ็ด สามร้อยสิบแปด จำเลยให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา นางสาวปอปาผู้เสียหายที่หนึ่งโดย นางสาวหมอม้าผู้แทนโดยชอบธรรม และนางสาวหมอม้า ผู้เสียหายที่สอง ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน สี่แสนบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันทำละเมิด จนกว่าชำระเสร็จแก่ ผู้ร้องทั้งสอง จำเลย ไม่ให้การในคดีส่วนแพ่ง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บเดิม วงเล็บ ที่ถูก สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่งและวรรคสามวงเล็บเดิม สามร้อยสิบเจ็ด วรรคสามวงเล็บเดิม สามร้อยสิบแปด วรรคสาม วงเล็บเดิมวงเล็บที่ถูก สามร้อยสิบแปด วรรคสาม การกระทำของจำเลยเป็นความผิด หลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐาน กระทำชำเราเด็ก อายุไม่เกิน สิบสาม ปี จำคุกกระทงละ เจ็ด ปี รวมสองกระทงเป็นจำคุก สิบสี่ ปี ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี จำคุกกระทงละ สี่ ปี รวมสองกระทงเป็นจำคุก แปด ปี ฐานข่มขืนกระทำชำเราจำคุก สี่ ปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี เพื่อการอนาจาร จำคุกกระทงละ ห้า ปี รวม สี่ กระทงเป็นจำคุก ยี่สิบ ปี ฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อการอนาจาร จำคุก สาม ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็น ประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด ฐาน กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี คงจำคุก แปด ปี สิบหก เดือน ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี คงจำคุก สี่ ปี สิบหก เดือน ฐานข่มขืนกระทำชำเราคงจำคุก สอง ปี แปด เดือน ฐาน พรากเด็ก อายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี เพื่อการอนาจารคง จำคุก สิบสอง ปี สิบหก เดือน ฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อการอนาจารคงจำคุก สอง ปี รวม จำคุก ยี่สิบแปด ปี ห้าสิบหก เดือน กับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปจนกว่า ชำระเสร็จแก่ผู้ร้องทั้งสอง ค่าฤชาธรรมเนียม ในคดีส่วนแพ่งให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีนี้ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พิพากษายืน ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นว่า จำเลยมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง วงเล็บเดิม วงเล็บที่ถูก สองร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง และ วรรคสาม วงเล็บเดิม สามร้อยสิบเจ็ด วรรคสาม วงเล็บเดิม สามร้อยสิบแปด วรรคสาม วงเล็บเดิม วงเล็บที่ถูก สามร้อยสิบแปด วรรคสาม การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี จำคุกกระทงละ เจ็ด ปี รวมสองกระทงเป็นจำคุก สิบสี่ ปี ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี จำคุกกระทงละ สี่ ปี รวมสองกระทงเป็นจำคุก แปด ปี ฐานข่มขืนกระทำชำเราจำคุก สี่ ปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี เพื่อการอนาจาร จำคุกกระทงละ ห้า ปี รวม สี่ กระทงเป็นจำคุก ยี่สิบ ปี ฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อการอนาจารจำคุก สาม ปี ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้าง มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้หนึ่งในสามตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด จึงเท่ากับฐาน กระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี คงจำคุกกระทงละ สี่ปีแปดเดือน ฐานกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีคงจำคุกกระทงละ สองปีแปดเดือน ฐานข่มขืนกระทำชำเรา คงจำคุกสองปีแปดเดือน ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี เพื่อการอนาจารคงจำคุก สามปีสี่เดือน ฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อการอนาจารคงจำคุกสองปี รวม จำคุก ทุกกระทงยี่สิบแปดปีห้าสิบหกเดือน แม้น รวมโทษทุกกระทงแล้ว ลงโทษจำคุกจำเลยยี่สิบแปดปีห้าสิบหกเดือน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ด อนุสามก็ตาม แต่เมื่อโทษจำคุก แต่ละกระทงไม่เกินห้าปี จึงห้าม คู่ความมิให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสองร้อยสิบแปดวรรคหนึ่ง จำเลยฎีกาว่า จำเลยไม่ได้กระทำความผิดเป็นฎีกาดุลพินิจในการรับฟังพยานหลักฐานอันเป็นฎีกา ในปัญหาข้อเท็จจริง จึงต้องห้าม ตาม บทบัญญัติของกฎหมายดังกล่าว ที่ศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาของจำเลยมาจึงเป็นการไม่ชอบ ศาลฎีกา ไม่รับวินิจฉัย พิพากษายก ฎีกาของจำเลย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ด เมื่อปรากฏว่า ผู้ใดได้กระทำการอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป แต่ไม่ว่าการเพิ่มโทษลดโทษ หรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตาม เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้ว โทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง สิบปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูง ไม่เกินสามปี อนุสอง ยี่สิบปีสำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสามปี แต่ไม่เกินสิบปี มาตราเก้าสิบเอ็ดอนุสาม ห้าสิบปี สำหรับกรณีความผิดกระทงที่หนักที่สุดมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกินสิบปีขึ้นไป เว้นแต่กรณีที่ศาลลงโทษ จำคุกตลอดชีวิต ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสองร้อยสิบแปด ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยไม่เกินห้าปีหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่โทษจำคุก ไม่เกินห้าปี ห้ามไม่ให้คู่ความฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง มาตรา สองร้อยสิบแปด วรรคสอง ในคดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลล่างหรือเพียงแต่แก้ไขเล็กน้อย และให้ลงโทษจำคุกจำเลยเกินห้าปี ไม่ว่าจะมีโทษอย่างอื่นด้วยหรือไม่ ห้ามมิให้โจทก์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง